สวัสดีคะ่ะเดี๋ยววันนี้เกสรก็จะพามาดูพิกของเกสรนะคะซึ่งเกสอรก็ใช้บูสเตอร์กับ4ฟนะคะที่ดูแลพิกของเราไว้นะคะค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเกสรจะมาให้ดูว่าทําไมพิกของเกสรเนี่ยทำไมเขาทึงขึ้นมาเป็นชั้นๆชั้นๆแบบนี้นี่เห็นไหมคะชั้นแรกที่เกสรบอกนะคะยังไม่ได้เก็บเลยนะคะเนี่ย ที่ชั้นแรกยังไม่ได้เก็บแต่เขาแตกไวมากเขาเขากิ่งเขานะะี่ค่ะเห็นไหมแตกไปก็มีเม็ดไปเรื่อยไปเรื่อยเลยนะคะจนถึงยอดเนี่ยเนี่ยหลายชั้นแล้วนะคะไม่ใช่แค่4ชั้นนะคะเนี่ยที่เขาแตกขึ้นมาเนี่ยแตกไวมากเลยเนี่ยทอดทอดขึ้นมายาวมากเลยนะคะแล้วก็ ยอดมามีดอกมาพอมีดอกเสร็จก็มีเม็ดตามมาเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยให้เห็นกันจะชัดเลยนะคะเนี่ยเนี่ยแล้วไม่มีปรากฏว่าดอกหล่นดอกร่วงนะคะอ่าไม่มีเลยดอกเขาออกเยอะมากจริงๆเลยค่ะนี่นะคะนี่เม็ดแรกของเราก็ลู่แล้วนี่เรายังไม่ได้เก็บเลย แล้วก็เรื่องปัญหาพลิกเน่านะคะเกสรยังไม่เจอนะคะยังไม่เจอนะคะปกติแล้วจะมันจะต้องมีบ้างอะคะ่ะแต่พลิกล้มเจอนะคะเนื่องจากเมื่อวานนี้เกิดพายุนะคะนี่นะคะคอนเม็ดไม่ไหวละด,ดกดกทางนั้นเลยที่ล้มลงมาก็ค้ำไม่ทันนะคะไอนที่ค้ำทันก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วดกทุกต้นด้วยนะคะ เห็นไหมคะหลายชั้นมากเลยพริกขึ้นมาหลายชั้นมากอันนี้เราก็พ่นปกติพืชผักใบาบางแบบนี้เราต้องพ่นแค่เจ็ดวันครั้งนะคะแต่ว่ายสอนก็ว่าไม่เห็นว่าเป็นอะไรเนาะไม่เป็นอะไรก็ไม่ได้พ่นอะไรบ่อยก็สิบห้าวันครั้งนะคะน,นี้แล้วก็เราก็พ่นไปแล้วนะคะสองครั้งนี่นะคะ หลายชั้นมากเลยอ่ะดกๆทั้งนั้นเลยทั้งพริกแกวพริกใหญ่นะ,ะพริกใหญ่ก็ดกนะคะดกมากดกมากเลย ดกแล้วก็เม็ดยาวใหญ่นะคะหมดปัญหานะคะหมดปัญหานะคะถ้าเราใช้ตัวบูสเตอร์ผสมกับโฟทีแล้วก็พ่นที่สำคัญไม่เคยใช้เคมีเลยนะคะเนี่ยเกสรจะไม่ใช้เคมีนะคะ โดดๆทั้งนั้นเลยเม็ดใหญ่ด้วย